สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในสัปดาห์ของการสอนชดเชยนะคะ เราจะสอนชดเชยทั้งหมด ห้า สัปดาห์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์แรกนะคะ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ในหน่วยตัวเรานะครับเด็กๆไปพบเจอเนื้อหากันเลยครับเด
ไป็เลยค่ะ
กๆพบเจอกับคุณครูน้อยแล้วก็คุณครูกิ๊กเช่นเดิมนะครับวันนี้คุณครูน้อยกับคุณครูกิ๊กจะมานำเสนอเพศหญิงและก็เพศชาย เด็กๆทราบไหมครับว่า อยู่ที่บ้านเด็กๆนั้นใครเอ่ยเป็นเพศชายบ้างใครเอ่ยเป็นเพศหญิงบ้าง คุณครูน้อยขอนำเสนอก่อนนะครับครูกิ๊ก เด็กๆคุณครูน้อยเป็นเพศชายคุณครูน้อยขอนำเสนอฝ่ายเพศชายก่อนนะครับที่บ้านเด็กๆที่เป็นเพศชายก็จะมี คุณปู่ คุณตา คุณลุง คุณน้า คุณอา พี่ชาย น้องชาย แล้วก็คุณพ่อของเรานะครับเด็กๆเด็กๆรู้ไหมว่าผู้ชายจะมีลูกรูปร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนสู้งานนะครับอันนี้เป็นบุคลิกของเพศชายนะครับต่อไปให้ครูกิ๊กนำเสนอเพศหญิงเลยครับ
ค่ะสำหรับเพศหญิงนะคะ เด็กๆก็จะดูได้จาก คุณแม่นะคะ ซึ่งเป็นเพศหญิง แล้วก็จะมีคุณยาย คุณย่า คุณป้า คุณน้า คุณอา แล้วก็พี่สาวน้องสาวนะคะ บุคคลที่คุณครูกล่าวมานะคะ ก็จะเป็นเพศหญิงนะคะ ลักษณะเด่นเลยก็จะมีความอ่อนหวานเป็น แม่บ้านแม่เรือนนะคะ ทำงานบ้านนะคะ
เป็นไงครับเด็กๆเด็กๆทราบกันหรือยังว่าเด็กๆนั้นเป็นเพศหญิงหรือเพศชายอย่าลืมบอกคุณครูผ่านคลิปวิดีโอนะครับว่าผมเป็นเพศชาย
หนูเป็นเพศหญิง
นะครับต่อไป นะครับหลังจากเด็กๆทราบ เพศกันแล้วต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา นะครับไปพบกับบทเพลงเลยนะครับเด็กๆ จับหัวคางหูหัวไหล่จับใบไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือจับหัวคางหูหัวไหล่จับใบไว้จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือจับหัวคางหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตาจับแขนจับขาแล้วก็จับสะดือเป็นไงครับเด็กๆในเนื้อเพลงบอกอะไรเด็กๆบ้าง เด็กๆรู้ไหมว่าในตัวของเรานั้นมีส่วนประกอบของร่างกายอะไรเอ่ยคุณครูกิ๊กอ้าว
เริ่มจากส่วนแรกเลยนะคะก็คือส่วนหัวค่ะ
ส่วนที่หนึ่ง ส่วนแรก ส่วนหัวเด็กๆลองดูหัวตัวเองสิมีอะไรอยู่บนหัวบ้างคุณครูกิ๊ก
ส่วนหัวนะคะก็จะมีผม
มีผม
มีคิ้ว
มีคิ้ว
มีตา
มีตา
มีหู
มีหู
มีจมูก
จมูก
มีปาก
มีปาก แถมคางให้อีกนะเด็กๆอันนี้คือส่วนที่หนึ่งคือส่วน
หัว
หัวต่อไปส่วนแขนของครูกิ๊กมีอะไรบ้าง
ส่วนแขนนะคะก็จะมีแขนของเรา
แขน
มีข้อศอก มีข้อมือ มีมือ แล้วก็มีนิ้วมือค่ะ มีเล็บมือด้วยนะคะ
ส่วนที่ มีเล็บมือด้วยนะครับเด็กๆต่อไปส่วนที่สามครูกิ๊กส่วนท้อง
ท้องหรือว่าส่วนตัวนะคะอ่าก็จะมี
ส่วนตัวนะครับ
หน้าอก มีหัวไหล่ มีสะดือ แล้วก็มีท้อง
มีท้องนะครับส่วนที่สามนะครับต่อไปส่วนที่สี่คุณครูกิ๊กส่วนเท้านะครับคุณครูกิ๊ก
ใช่ค่ะ ส่วน
มีอะไรบ้างครับ
ส่วนเท้าหรือว่าส่วนขานะคะก็จะมีต้นขา มีขานะคะ มีหัวเข่า มีข้อเท้า มีนิ้วเท้า มีเท้านะคะ
เป็นไงครับเด็กๆได้ทราบแล้วนะครับว่าส่วนประกอบของร่างกายของเรามีส่วนหัวส่วนแขนส่วนตัวแล้วก็ส่วน
ขา
ขานะครับเด็กๆวันนี้ เด็กๆได้รู้เกี่ยวกับเรื่อง เพศหญิงและก็เพศชายรวมทั้ง อวัยวะต่างๆของร่างกายแล้ว วันพรุ่งนี้ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะครับเด็กๆวันนี้อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการออกกำลังกาย เต้นประกอบเพลง
ไวๆ
จับไวๆนะครับเด็กๆส่งให้คุณครูน้อยแล้วก็ครูชิคชมเหมือนเช่นเคยนะครับเด็กๆวันนี้พบ กันแค่นี้นะครับไปก่อนนะครับเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีครับ
มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกัน
Head. ศีรษะ Eye.
Eye.
ตา
ตา
Ear.
Ear. หู
Nose.
Nose.
จมูก
จมูก
Mouth.
Mouth.
ปาก
ปาก Face.
Face. ใบหน้า
ใบหน้า
ส่วนคำศัพท์ที่เหลือรอติดตามตอนต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย